ฉันสั่งของออนไลน์มาใหม่ กล่องใหญ่เบิ้มเลย ตั้งใจว่าจะเอามาใส่ของใช้นะ แต่ดูเหมือนจะมีใครบางคนเล็งไว้แล้วสิ ใช่แล้ว เจ้าเหมียวจอมป่วนของฉันนั่นเอง นี่นี่ทำอะไรน่ะ ฉันถาม เจ้าเหมียวเงยหน้ามอง แววตาเป็นประกายวิบวับ เหมียว มันตอบ ราวกับจะบอกว่า ฉันกำลังจะพิชิตกล่องใบนี้ไงล่ะ แล้วภารกิจพิชิตกล่องก็เริ่มขึ้น เริ่มจากการดมสำรวจอย่างละเอียด ตามด้วยการตะกายปีนป่ายสุดชีวิต แต่กล่องมันสูงเกินไปสำหรับขาอันสั้นๆของมัน โอ้โอเป็นไรไหม ฉันถามด้วยความเป็นห่วง เจ้าเหมียวทำท่าฮึดสู้ กระโดดอีกครั้ง คราวนี้สำเร็จ มันกระโดดเข้าไปในกล่องได้ มันเดินสำรวจไปรอบๆ คลุกคลี กลิ้งตัวอย่างมีความสุข ราวกับเจอสวรรค์บนดิน ฉันได้แต่ส่ายหัวขำ เจ้าเหมียวจอมป่วนของฉันนี่มันสุดยอดจริงๆ สุดท้ายกล่องใบนั้นก็กลายเป็นของเล่นชิ้นโปรดไปซะแล้ว สรุปว่าภารกิจพิชิตกล่องสำเร็จ ชัยชนะเป็นของเจ้าเหมียว